คิดเพื่อส่วนรวม
ใหญ่โตอลังการ
ใจใส่เข้ากลาง
ดีพร้อมด้วยคุณธรรม
คิดใหญ่ใจดี
หากยังมีหวัง พลังของเธอยังอยู่ และเธอยังคงสู้ด้วยหัวใจ ถ้าหากวันใดเธอมองกลับมา ก็จะรู้ว่าเธอไม่เดียวดาย แต่จะมีใครๆมากมายส่งใจเสมอ ตะวันจะสาดแสงให้เธอตลอดไป จะไปอย่างใจหวังดวงดาวยังส่องแสงให้เธอไม่อับจนหนทาง และตรงนี้ก็ฉันอีกคน ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจด
คิดใหญ่ใจดี
ี
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะก็กำลังคึกคักกันมากเลยทีเดียวค่ะ กับการชวนบวชธรรมทายาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการอบรมธรรมทายาทรุ่นที่ 42 ระดับอุดมศึกษารอบแรก ตอนนี้เนี่ยก็กำลังฝึกตนอย่างเข้มข้นกันเลยละค่ะ
โอ้โห ได้ยินพี่ใบตองพูดขึ้นมาเนี่ย นึกถึงคำคมบทหนึ่งที่ว่าถ้าไม่ฝึกตนจะเป็นยอดคนได้อย่างไรปะเราไปกันเลย
ค่ะ ไปไหนคะ
ก็ไปช่วงมหาลัยใจดีไงครับ รอเราอยู่เลย
อ๋อ ก็นึกว่าจะไปบวช ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมช่วงมหาลัยใจดีกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายคงศักดิ์จันอิน ชื่อเล่นโก้ครับ
ผมนายพิสิทธิ์ชัยดิตชื่อเล่นเจครับ
เมืองมะขามหวาน
อุทยานน้ำหนาว
สีเทพเมืองเก่า
เขาค้ออนุสรณ์
นครพ่อขุนผาเมือง ที่จบไปตรงนี้น้องเจ รู้ไหมคืออะไร
อะไรครับพี่โก้
ตรงนี้ก็คือคำขวัญจังหวัด
เพชรบูรณ์ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือลานพ่อขุนผาเมืองนะครับซึ่งมีองค์พ่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวราชภัฏเพชรบูรณ์ทุกคนนะครับน้องเจ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมสถานที่อื่นที่สำคัญในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรา
อันนี้คือป้ายอะไรเหรอครับพี่โก้
นี่ครับน้องเจป้ายที่พี่นำมาประชาสัมพันธ์ในการบวชธรรมทายาทให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์
อ๋อครับ
นะครับ
นี่ก็คือสำนักงานอธิการบดีนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
ใช้ทำอะไรครับพี่โก้
ตรงนี้ก็คือจะเป็นศูนย์รวมหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเงินฝ่ายธุรการหรือฝ่ายต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรานะครับน้องเจ
ครับผม
น้องเจครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หอประชุมประกายเพชรนะครับ
หอประชุมประกายเพชร
คือเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์
ใช้จัดกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาและประกอบพิธีสำคัญครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่สถานที่ต่อไปเลยนะครับน้องเจ
ครับพี่โก้
งั้นเชิญครับ
ครับ พี่โก้ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวนสาธารณะหนองนารีนะครับหรือศูนย์วิทยาศาสตร์ของเพชรบูรณ์นี่เองนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชม สวนสาธารณะหนองนารีนะครับ
โก้ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าพี่ไปสร้างชื่อเสียของมอมาเหรอครับ
เป็นชื่อเสียงครับน้องเจไม่ใช่ชื่อเสีย ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคณะครุศาสตร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรามารางวัลที่ไปรับมานะครับก็คือโล่รางวัลเกียรติยศ รางวัลยอด V-Cheer สูงสุดระดับประเทศลำดับที่ 3 เลยนะครับน้องเจ
โห
แล้วยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายที่พี่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม V-Cheer ต่างๆนะครับก็ได้รับรางวัลมาเช่นกัน อยากรู้หรือไหม
จริงเลย อยากรู้ครับ
อยากรู้เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ร้านอาหารนะครับน้องเจหิวหรือยังครับ
หิวแล้วครับพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปทานอาหารเพราะตอนนี้พี่ก็เริ่มหิวเหมือนกันเดี๋ยวจัดอาหารให้สำหรับน้องเจโดยเฉพาะนะครับหลังจากทานเสร็จแล้วเราค่อยไปนั่งคุยกันโอเคนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เชิญครับ
พี่ครับ ถึงแล้วเหรอครับนี่ร้านอะไรครับ
อ๋อนี่ก็คือร้านที่พี่บอกน้องเจครับที่เป็นร้านอาหารอร่อยที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับก็คือร้านแดงแหนมเนืองตรงนี้
พี่ครับเที่ยงแล้วเจหิวแล้วอะครับ
งั้นดีเลยตอนนี้พี่ให้ทางร้านเขาจัดเตรียมอาหารไว้สำหรับน้องเจโดยเฉพาะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
พี่เลี้ยงใช่ไหมครับ
ได้น้องเจถ้าน้องเจขอพี่จัดให้ไปเชิญครับ
พี่โก้ครับ
ครับผม
เรื่องที่พี่สัญญากับผมที่พี่จะเล่าให้ผมฟังอะเรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องที่พี่จะเล่าให้น้องเจฟังนะครับก็คือเป็นเรื่องกิจกรรม V-Cheer นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรานะครับได้ไปเข้าร่วมกิจกรรม V-Cheer การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือเป็นการประสานงานระหว่างทางชมรมพุทธศาสตร์สากลนะครับกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเราโดยมีท่านอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เปลืองจันดานะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนและมอบหน้าที่นี้ให้กับคณะครุศาสตร์ของเราได้รับผิดชอบในการนำน้องๆนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม
ครับ
V-Cheer ในครั้งนี้
พี่โก้ครับแล้วที่พี่กลับมาจากกิจกรรม V-Cheer พี่รู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็พี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
หลังจากที่พี่กลับจากกิจกรรม V-Cheer นะครับน้องเจก็คือพี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีสมาธิที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
และความรู้สึกที่พี่ได้รับก็คือพี่รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าวันที่พี่ไปกิจกรรมตรงนั้นมีน้องๆ V-Star เข้าร่วมกับ ชมรมพุทธศาสตร์สากลตั้ง 700,000 กว่าคน
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ครับน้องเจมันเหมือนเป็นการจับปูใส่กระด้งนะครับ แต่น้อง V-Star เขาก็ได้รับการอบรมมาแล้วนะครับก็ทำให้น้องๆเขาอยู่ในขอบเขตนะครับรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเด็กดี V-Star ของเรานี่ก็ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆทั่วประเทศนะครับ
โก้ครับตอนเที่ยงผมไปกินข้าวที่โรงอาหารผมสงสัยอะครับมันมีโปสเตอร์ติดเต็มโรงอาหารเลยพี่เรื่องชวนบวชอะไรใช่พี่เอาไปติดหรือเปล่าครับ
อ๋อโปสเตอร์นั้นก็คือเป็นของทีมงานของพี่เองนะครับน้องเจที่เราได้รวมกลุ่มนักศึกษานะครับไปติด
ครับ
โปสเตอร์แล้วก็แจกโบชัวในช่วงเย็นนี้นะครับก็คือ
ครับ
พี่ว่าจะชวนน้องเจบวชเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
จริงๆในฤดูซัมเมอร์เนี่ยพี่ว่าจะชวนน้องเจบวชสนใจหรือเปล่าครับ
ผมก็คิดไว้อยากจะบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่เหมือนกันครับ
โหดีเลยครับน้องเจยิ่งน้องเจมาบวชอยู่ในโครงการธรรมทายาทของเรานะครับยิ่งจะทำให้น้องเจมีคุณภาพ ทั้งชีวิตทั้งการเรียนนะครับและยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะครับ
ยิ่งปิดเทอมเราปิด6 เดือนเนาะพี่มีการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับเรื่องชวนบวช
การประชาสัมพันธ์ของพี่ก็เหมือนที่น้องเจ เข้ามานะครับแล้วก็ไปทานข้าวก็จะมี โปสเตอร์จริงไหม
ครับ
จะมีโปสเตอร์ติดอยู่ทั่ว มหาวิทยาลัยของเราไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารหรือว่าตามคณะต่างๆ
ครับ
นะครับและยังมีใบ โบชัวร์ด้วยที่จะทำให้น้องๆนักศึกษาคณะครุศาสตร์หรือว่าคณะต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเราได้รับทราบว่า กิจกรรมนี้เป็นอย่างไรดีอย่างไรนั่นเองครับ
ครับ แล้วพี่จะแจกตอนไหนครับ
พี่จะเริ่มแจกในช่วงเย็นอย่างนี้น้องเจว่างๆว่างใช่ไหมครับ
ว่างครับ
เดี๋ยวเราไปแจกโบชัวร์ด้วยกันตกลงไหมครับ
ตกลงครับ
โอเคงั้นดีเลยงั้นช่วงเย็นเดี๋ยวเราไปแจกโบชัวร์ครับ
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงที่ให้นักศึกษา ไปช่วยงานบุญที่วัดธรรมกาย เห็นแล้วภาคภูมิใจที่เขาดำเนินการจัดงาน แล้วเขามาเล่าให้เราฟังว่า กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาได้เตรียมความพร้อม แล้วเขาจะ มีการประสานกับนักศึกษาโดยเฉพาะประธานสโมสรนักศึกษา ก็เลยเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสได้ไปช่วยงานในครั้งนี้ คิดว่าโครงการนี้ดีที่สุด อยากจะให้เด็กได้มีโอกาสได้ดำเนินโครงการนี้ตลอดไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ก็ขอขอบคุณที่โครงการนี้ได้ให้เห็นความสำคัญของเด็กให้เปิดโอกาสให้ เด็ก โดยเฉพาะมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เราเนี่ย ได้มีโอกาสที่จะไปพัฒนาศักยภาพในการพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมสู่สังคมภายนอกด้วย
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ก็มา
สวัสดีครับน้องๆพี่ก็จะชวนน้องบวชธรรมทายาทอุปสมบทห่มู่นะครับ
แจกไป ใช นะครับบวชได้ทั้งชายและหญิงนะครับของผู้หญิงให้ดูรายละเอียดที่ใบสีฟ้านี้นะครับ
นี่นะครับ บวชฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
โอกาสสำคัญของชีวิตลูกผู้ชายก็คือการได้บวชทดแทนพระคุณ นะครับสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง
เชื่อมันในสิ่งที่ตั้งใจ สักวันเธอจะพบความหมาย อย่าเลิกล้มหรือยอมพ่ายแพ้ เอาชนะทุกความอ่อนแอ
ฟังเสียงหัวใจตัวเอง
และนี่ก็เป็นอีกก้าวที่พวกเราได้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเราครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะสร้างน้องๆ ทั้งในคณะครุศาสตร์ และนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เพื่อสืบสาน และสานต่อเจตนารมณ์การทำความดีในครั้งนี้ ผมขอสัญญาครับ
หัวใจของเธอ